ค่ายไปไหม
อุ้ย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  เขินได้แบบนี้
ครับผม ไม่มีอะไรคือเป็นปกตินะที่ว่าเราอยู่ด้วยกันเราจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เวลาอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยได้ยินเขาค้างนะครับ
เอาสิมันค้างให้กับฟังจังได
เอาบอแมนบอได้เคยร้องเพลงนี้เวลาอยู่นำกันเออ
โอ้
ก็ได้อยู่ได้ละนั่งตา โอ้คนดู500คนไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีคนแบบ ติดตามเยอะขนาดนี้คน เมตตาเราเยอะขนาดนี้นะครับผม พอหอมก่อนแต่งหอมวันแต่งเลยได้ไหมครับเดี๋ยวเก็บไว้หอมวันแต่งครับ เนาะ <laughs> หวง ใครพูดว่าหวงก็ไม่ได้ยินนะครับ
กระท่อมน้อย
น้อยก็บ่ต้องอยู่ กระท่อมน้อยเนาะ
เอาหนูคือกินเกลือ
กินเผือก เราบ่เคยฟังเคยเพลงก็เจ้าตีกินเผือกคือหนูแหม
เออหนูมันยังไม่กินเผือกสันเด้
เอาสิให้กินหยัง
หนูกินเผือกเหรอคะแพรเพิ่งรู้นะ
ก็สิให้มากินพิซซ่าคือคนมันก็บ่แม่นตัวล่ะ
ไม่ใช่ว่ามันกินมดกินยังไงสิบ่ทำไมต้องกินเผือกเผือกแบบเผือกมันอะไรอย่างเงี้ย
แม่น หนูมันกินข้าวกินข้าวกินเผือก
จริงเหรอ เซอร์ไพรส์ไปอีกแล้วเรื่องหนึ่ง
เอามันเคยเรียนหนังสือมาบ่ก่อน
เอาไปเรียนอันเรื่อง
สุขาศึกษาบ่เคยได้เรียนติ
หนูกินอะไรกับบ่เคยมีโจทย์จังซี่ล่ะคันอันข้อสอบก็ได้ มีสิ่งอีกแล้วหนึ่ง เคยกินข้าวใบเกลือบ่
เคย
อร่อยไหม
ข้าวใบ อร่อย แซ่บเด้ข้าวใบเกีย กินยามไปเลี้ยงงัว
อ๋อกินตอนเช้าไม่ไปเลี้ยงวัวกินไม่ได้เหรอ
กินได้ก็กินได้กินยามใดก็ได้แต่ว่าเขามักกินยามไปเลี้ยงงัวแหมมันห่อง่ายดีข้าวแต่กับเกลือก็แกอยู่ได้ละเบิดมื้อ
ก็คือเอาเกลือมาจ้ำเอาสิบ่จ้ำกับเขา
ก็ข้าวบ่ายเกลือก็ <coughs> ปั้นข้าวแล้วก็เอาเกลือโรย
โอ้มาไม่เห็นบ่คือกัน
แต่ว่าข้าว บ่ายบักขามนี่บ่ต้องโรยบักขามเอาบักขามไว้ข้างในข้าวแล้วก็กิน
แล้วเอาเมล็ดมันออกไหม
บ่
เอากินเม็ดด้วยเหรอ
คายตั่ว โอ้ย บ่ได้ส่งเรียนส่ง โอ้
ก็เรียนเหมือนกันอันนี้ก็เรียน
จบมาเกรดเท่าใดก่อนอัน
แต่ครูไม่ได้ถามว่าเรื่องบ่ายข้าวโหยเกลือครูไม่ได้สอน มันไม่เกี่ยวกับเรียนหนังสือ
เดี๋ยว